โอเค ทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับเกม eFootball กันอีกเหมือนเดิม แล้วก็กลับมาอีกครั้งสำหรับการจัดอันดับนักเตะ Player of the Week ประจำวันพฤหัสที่ 31 เดือน 10 ปี 2024 นะ ก็รอบนี้มันก็มีเรวงเรวาน แต่ว่าผมไม่แอบไปส่องนี้แล้วเรวานด้านนี้ ดูมีความเร็วอยู่นะ ไม่ต้องเสียเวลาไปเริ่มตัวแรกกันดีกว่าครับ โอเคมาเปิดมาตัวแรกเลยลุยซิลบา น่าจะชื่อนี้นะ เซบีย่าอ๋อที่มันไม่ใช่เซบีย่ามันคือเบติสเว้ยแต่มันไม่มีลิขสิทธิ์ ฟอร์ม standard jump 70 ก็น้อยอยู่แหละ ค่าพลังโกก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรขนาดนั้น ก็ stat 96อะมี skill low punch แต่ถามว่าใช้งานได้ไหมเอาจริงฟอร์ม standard ด้วย ค่าพลังโกที่ไม่เยอะเลยขนาดนั้น แล้วก็จัมที่น้อยขนาดนี้ แต่ต่อให้มี skill ออกบอลก็เถอะ เฉยๆนะตัวเนี้ยลุยซิลบา มาตัวแรกลุยซิลบาเฉยๆเลย ตัวต่อไปก็แดนเซลดุมฟรี มันลากนับวันพลังยิ่งน้อยลงนะดุมฟรีอะ ฟอร์ม standard offensive wing back แต่ต่อให้ค่าพลังมันน้อยมากๆเลยนะ 96 แล้วก็ไส้ในก็ต่อให้วิ่งไวเรื่อง contact ดี แต่ว่า defense ก็แบ็กบุกก็โอเค แต่เปิดมันแค่ 80 อะแต่มันยิง 77 นะ finishing สงสัยร่างนี้มันยิงคมจริง แต่ถ้า skill มันโหดมากเลยนะ heading blocker sliding tackle เนี่ยมี pinpoint แต่ว่าค่าเปิดมันไม่ดีจริงๆแบ็กบุกเอามาเล่นเป็นแบ็กรับ ก็ไม่มี man marking แล้วก็ค่าพลังเกมรับที่ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะ ฟอร์ม standard ด้วยมันมีดีแค่ความเร็วความแข็งแกร่งอย่างเดียวนะสำหรับผมดุมฟรีร่างเนี้ยร่างผมมีร่างเก่าๆค่าพลังมันดีกว่านี้เยอะเลยนะ แล้วก็เสริม skill ให้ดีกว่านี้ได้ เพราะนั้นดุมฟรีตัวนี้ผมให้เฉยๆนะ มาเฉยๆ แต่ก็ดีกว่าลุยซิลวานี่แหละ โอเค ตัวไปก็เป็นอาร์สลาฟฮาคิมี่นะ โอ้โหฮาคิมี่เอาจริง มันค่อนข้างที่จะ สู้เตโอไม่ได้ว่ะมาเป็น full back finisher อะ แต่ร่างนี้ตัน100เลยเหรอ speed ดี acceleration ดีค่า defense ประมาณนี้สำหรับแบ็กตัวจบก็โอเคแล้ว finishing 76 เป็นแบ็กตัวจบแต่ยิงคมน้อยกว่าดุมฟี่ตัวเมื่อกี้นะ ส่ง 82 ก็โอเค เปิดได้ low pass ดี dribbling โอเคนะ กับ speed เท่านี้ก็วิ่งไวค่าพลังเกมรับก็ไม่แย่ แต่ full back finisher มันก็สไตล์มันเล่นยากหน่อย ถ้าไม่ตั้งให้มันเป็น defense ถ้าตั้งเป็น defense มันก็ไม่บุก แต่ถ้ามันบุกมันก็จะหุบเข้ามายิง ส่วน skill รุกมี pinpoint มี through passing sliding tackle skill เกมรับ interception และมีแถมมาให้ acrobatic clearance skill มันดีจริงแหละ ค่าพลังมันก็ดี แต่ผมใช้ไม่เป็นจริงๆว่ะฮาคิมี่ผมใช้ไม่เข้ามือจริงมีหลาย ๆ ร่าง แต่ว่ามันใช้งานได้นะจริงๆฮาคิมี่อ่ะถ้าผมจะใช้ก็คงตั้ง defense อ่ะ มาใช้งานได้ ตัวต่อไปก็เปโดเนโต prolific ฟอร์ม standard วิ่งไวเอาจริงผมว่า speed กับ acceleration ที่ 99 ยังไม่น่าเกลียดเลยนะ dribbling ดี 81 ball control 88 โอเค tight possession อาจจะ 84 ก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่ามี dribbling ที่ดีก็วิ่งไวอยู่นะ ส่งดีด้วย low pass ก็แน่นอน เพราะว่าส่งให้แจ็คสันยิง lob pass 77 เปิดอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ finishing 79 ก็โอเคมาก ๆ แล้วสำหรับ prolific winger ส่วน skill ก็ค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะ double touch sole control flip flap Marseille turn ไม่มี chop turn ด้วยมี through passing ด้วย long range curler มี pinpoint แต่ว่า ก็อาจจะเปิดได้นะ มันก็ฝืนๆได้อยู่แหละ 77 แล้วถนัดเท้าซ้ายด้วย แล้วก็เล่นปีกซ้ายปีกขวาได้หมด ไม่ off style เล่นกองหน้าได้ด้วยสำหรับสไตล์ prolific แล้วความไว dribbling กับจบสกอร์แล้วส่งอีกนิดหน่อย แล้วก็ skill เล่นท่าที่มันครบเครื่องเอาจริงก็สุดโหดนะเปโดเนโตแต่ผมให้ใช้งานได้นะ เพราะจริงๆผมว่าฟอร์ม Unwavering อ่ะมันมีผลมากๆเลยอ่ะ นี่ฟอร์ม standard ถ้าเป็นฟอร์ม Unwavering ผมว่าผมให้สุดโหดเลยนะ แต่มาเป็นฟอร์ม standard ผมให้ใช้งานได้นะ มาใช้งานได้แล้วก็แน่นอนเก่งกว่าฮาคิมี่ ตัวต่อไปก็โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ Unwavering Goal Poacher ร่างนี้วิ่ง 83นะขอดู boost หน่อย shooting ไม่น่าเอ้ยเนี่ยไม่โดน speed ไม่โดน acceleration 79 ก็เยอะนะ เยอะกว่าร่างอื่นๆอยู่นะเนี่ย วิ่ง 83เอาจริงผมโอเคมากนะ physical 82 dribbling ประมาณนี้สำหรับกองหน้าสายแบบว่าตัวจบก็เยอะ finishing 90 ผมอยากได้เจวาร่างนี้ว่า heading aerial มีครบตรงนี้ curler ตรงนี้ shooting มีครบ skill ตัวรุกมี rising shot อะไรพวกนี้ก็เป็นตัวรุกที่ skill รุกค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะ มี cut behind turn เล่นท่าแถมมาให้นิดหน่อยมี first time shot first time shot อะไร first time shot เอาจริงเลวานร่างนี้ boost ไม่ติด speed แล้วก็ไม่มี boost ก็ยังเก่งอยู่นะสำหรับผมอะผมให้ใช้งานได้ว่ะปกติเลวานนี่ผมให้เฉยๆตลอดเลยนะ แต่ว่า speed 83 นี่ physical contact ประมาณนี้แผ่นนี้มันเล่นได้จริงๆนะ ไม่ต้องวิ่งถึง 90 หรอกเลวานอะ83 นี่ก็เพียงพอแล้วกองหน้าสำหรับผมอะแต่เอาจริงมันก็อ่อนกว่าเอ็มบัปเป้อยู่ดีนะ แต่ผมไม่ใช้งานได้นะโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ตัวนี้ มาใช้งานได้ดีกว่าฮาคิมี่แต่ผมให้ลองเนโต้นะ โอเคตัวไปก็เป็นอัตตาโกลู hole player ฟอร์ม standard นี่ผมยังไม่ได้ boost นี่คือเอาจริงไหม วิ่งไว dribbling 89 88 hole player มันโอเคแล้วสำหรับผมอะ low pass 81 ดี lob pass ไม่เอาไปเปิดอยู่แล้ว เล่นปีก off style finishing 85 ยิงอย่างคม แล้วประเด็นคือร่างนี้มันเล่น SS ได้เว้ย SS ค่าพลังประมาณนี้เอาจริงผมให้สุดโหดเลยนะ SS อะ double touch heading sole control aerial track back one touch pass cut behind turn first time shot แล้วมันยิงคมยิงร่างเงี้ยไม่มี boost ก็ยังเก่งอยู่นะ และถ้ามี boost ก็เก่งขึ้นมากกว่าเดิมอีก แต่ข้อเสียตัวนี้อย่างเดียวนะที่ผมไม่ให้สุดโหดนะ คือมันไม่มี through passing เว้ย ถ้ามันมี through passing ผมให้สุดโหดไปแล้ว แต่ไม่มี through passing ก็ใช้งานได้นะตรงนี้ แต่ว่าใช้งานได้ดีมากๆเลยอะ ใช้งานได้มันดีกว่าเนโต้ไหมเอาจริงผมว่ามันดีกว่าเนโต้นะ ฟอร์ม standard เหมือนกันเลย แต่แค่ไม่มี through passing เสียดายจริง โอเค ต่อไปมันชื่อมันอ่านว่าเดเคล่าใช่ไหมไม่ได้เดเคลาเล่นะ ผมว่ามันน่าจะอ่านว่าเดเคล่านะ น่าจะอ่านถูกกันมั้งอ่านผิดก็ขออภัยนะ เป็น hole player ฟอร์ม Unwavering นะ ยิงคมประมาณนี้dribbling ประมาณนี้โอเค แต่ว่าตัวนี้วิ่งช้าจัด แต่ว่ามันสูง 192 ไง มันก็คือมุลเลอร์เลยนะ เป็นมุลเลอร์ที่วิ่งไวกว่ามุลเลอร์ แต่ว่าเกมรุกไม่เท่ามุลเลอร์ มี double touch long range curler มี through passing weighted pass เอาจริงตัวนี้ถามว่าเล่น AMF ได้ไหม low pass ดีด้วย เอาจริง speed แค่นี้ผมไม่ค่อยโอเคนะสำหรับตำแหน่ง AMF เพราะว่าแผนทีมผม AMF มันค่อนข้างที่จะต้องวิ่งอ่ะ ต้องวิ่งหน่อย แต่ว่าเล่น SS โอเคจะจัดตัวนี้ อายุ 23 นะ สูง 192 แต่วิ่งช้ากว่าเรียวานล่างเมื่อกี้อีกอะ acceleration ก็ช้ากว่า เอาจริงตัวนี้ skill มันก็มันดีนะ skill เป็น skill ที่แบบว่าสร้างสรรค์เกมเยอะแล้วมี double touch ด้วยร่างนี้โอเค ผมไม่ใช้งานได้นะ แต่ว่ามันต้องตัวท้ายๆจริงนะ แต่ว่าไม่เฉยๆนะ เพราะว่าเกมรุก finishing อะไรพวกนี้ส่งอะไรพวกนี้กับ skill เล่นท่า skill ส่งค่อนข้างที่โอเคแต่ติดอย่างเดียวคือมันวิ่งช้านี่แหละ มันช้าจริงๆ แล้วฟอร์ม unwavering hole player ด้วยนะตัวเนี้ย มันช้าไปไอ้น้อง ผมให้ตัวสุดท้ายของใช้งานได้เลย โอเค ต่อไปมันชื่ออะไรอะริคาโดเปปี้เหรอ เปปายเปปี้อ่านเปปี้แล้วกัน Goal Poacher ฟอร์ม standard ค่าพลังมันน้อยจัดอะมันน้อยมากจริงๆ แต่ว่า finishing 88 dribbling ประมาณนี้ ผมว่าถ้ามันอายุ 21อะถ้าฟอร์มดีๆ ไปเรื่อยๆ ตรงนี้ค่าพลังสวยนะ พอ dribbling ก็ 80 แล้วนะ แล้วก็ speed ก็พอได้ไวกว่าเรวานอีก แล้วก็ finishing 88 ก็พอมีความคมเลยแหละ 88 ก็เพียงพอแล้ว offensive awareness 88 อาจจะก็โอเคแล้วแหละ Goal Poacher ส่วน skill ก็โอซิเมนน่ะ skill เหมือนวิกเตอร์โอซิเมนเลย แต่ว่าค่าพลังน้อยกว่าโอซิเมนเยอะเลยนะอันนี้ตัวนี้ผมก็เล่นได้นะจริงๆแต่ให้เฉยๆ ให้เฉยๆเลยเพราะว่าค่าพลังมันน้อยไปจริงๆ skill แค่นี้สำหรับผมกองหน้าก็โอเคนะต่อให้ไม่มี double touch ก็เถอะกองหน้าสไตล์เนี้ยมันคือโอซิเมนโมเดลอะตัวเนี้ยให้เฉยๆเลย ตัวสุดท้ายของเฉยๆ ตัวต่อไปก็กาเบรียลซาร่าเหรอ box to box ฟอร์มไม่ใช่ unwavering ฟอร์ม standard สนามเท้าเดียว speed เฮ้ย แต่ว่ามันยิงได้แล้วก็มันโค้งไงนะ ส่งเท่านี้ dribbling เท่านี้ skill ก็ประมาณนี้ก็อ่อนกว่าเบลเบเด้ร่าง standard อยู่ดีอะค่า defense ก็โอเค แต่ว่าตอนนี้เขาบอก bug อยู่ปะแต่ว่าตำแหน่ง bug ก็ CM เล่นได้ CM DMF ไม่ off style เล่น AMF เอาจริงผมว่าเล่น AMF โหดอยู่นะ เพราะส่งดีมี through passing ป่ะ มี through passing ด้วย มี long range shooting อะไรพวกนี้ one touch pass มี skill เกมรับแถมมาให้หน่อย box to box โอเคไหมเอาจริง box to box ถ้าไปเล่น off เล่นไม่ off style เล่น box to box อ่ะ ผมว่ามันไม่ไหวเว้ยเพราะ speed มันช้าจริง มันวิ่งเติมขึ้นลงไม่ทันนะ แต่ถ้าเล่น off style เป็น AMF ไปเลย เอาจริงผมว่าใช้ได้นะตัวเนี้ยค่าพลังค่อนข้างที่จะโอเคมากเลย เพราะว่ารุกอะ finishing มันดีจริง 82 นะ มันชนะบาเวเด้เลย ตรงเกมรุกอะไรพวกนี้ แต่ว่า speed กับ defense ก็สู้ไม่ได้นะ แต่ว่าเล่น AMF off style ตรงนี้ผมว่าใช้งานได้นะ ตัวเนี้ยกาเบรียลซาร่าเพราะ skill ส่งมันมีไง แล้วก็มี skill ยิงด้วย แต่ว่าผมให้เนี่ยผมเอาจริงผมว่ามันดีกว่าไอ้ดิเคเลอร์นี่ว่ะโอเคตัวต่อไปมันชื่อเคนันยิวดิสอิวดิสน่าจะอิวดิสหรือเปล่าถนัดสองเท้าตัวเนี้ย ตัวนี้จริงๆร่าง UCL ก็เคยมาหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดจำผิดก็ขออภัย creative ถนัดซ้าย5ขวา5 speed ดี dribbling ดี ยิงคม creative playmaker ปีกสูงปีกต่ำไม่ off style SS ไม่ off style AMF ไม่ off style ส่วน skill double touch acrobatic finishing long range curler long range shooting through passing มี super sub มี sole control outside curler ถนัดสองเท้า กองหน้าก็ยังเล่นได้อะตัวนี้แต่ว่ามันฟอร์ม unwavering ว่ะ แต่ ตัวนี้คือสุดยอดของแพ็คจริงๆเลยนะสำหรับผมอะ ก็คืออยากได้ตัวนี้เลยอะถ้าจะเปิดก็คงเอาตัวนี้เพราะวิ่งไว dribbling ดียิงคม ส่งไม่ดีเลยขนาดนั้น แต่ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าถนัดสองเท้าด้วย แล้ว skill นี่ก็คือ skill แบบว่าสุดโหดจริงๆว่ะตัวนี้แต่ว่าฟอร์ม unwavering ผมให้ใช้งานได้นะตัวเนี้ย ถ้ามาเป็นฟอร์ม standard หรือว่าฟอร์ม unwavering อะไรพวกนี้ผมให้สุดโหดไปแล้ว ค่าพลังดีกว่าไออัตตกรูกับเนโต้อีกอะอันนี้ผมให้ตัวเนี้ยตัวแรกของใช้งานได้เลยนะ โอเคตัวไปก็ไม่ได้ตัวต่อไปเลยตัวสุดท้ายของแพ็คเลยก็เป็นมาร์เกฮีบิวอัพนะร่างนี้ปกติมันเป็น extra front man นะเกฮีฟอร์ม unwavering ด้วยส่วนสูง182อาจจะตัวเล็กไปแหละ แต่ว่าวิ่งไวนะ แต่ว่ามันติด boost ไง มัน 84 ก็ยังไวอยู่นะ การ์ดเขียวกองหลังไม่ค่อยจะมีวิ่ง 84 มานะ physical contact ดี engagement น้อยไปหน่อยแต่เป็นบิวอัพอาจจะไม่ได้เห็นผลเลยขนาดนั้น แต่ว่ามันก็เห็นผลอยู่แหละอาจจะยืนค้ำๆในสูงขึ้นมาในบางจังหวะอยู่นะ skill เกมรับหายไป skill เดียวเลยก็คือ heading นะ แต่ว่า heading มันไม่ทำให้แย่งโหม่งชนะ มันทำให้โหม่งแม่นโหม่งดี แต่ว่าแย่งโหม่งชนะก็คือ aerial นี่แหละ เกฮีเอาจริงตัวเล็กไปหน่อย แต่ว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะอันนี้ไม่ค่อยเห็นกองหลังการ์ดเขียวที่ค่าพลังดีๆขนาดนี้มาก่อนนะ แล้วถ้ามี boost นี่เก่งเข้าไปใหญ่เลยวิ่ง 87 อ่ะ แต่ว่าวิ่ง 84 ก็ไม่ช้า แต่ถ้าเทียบกับตัวอื่นตัว meta สมัยนี้ ก็ถือว่าช้ามากเลยแหละ แต่มาร์เกฮีตัวนี้ผมให้ใช้งานได้นะ มาร์เกฮี ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเนี่ยอยู่ข้างหลังเลวานเลย เอาจริงไออิวดีนี่ผมอยากจะเยื้องไว้ให้สุดโหดผมให้สุดโหดเลยแล้วกัน เปลี่ยนใหม่แต่ว่ามันฟอร์มไม่ค่อยจะมีนะ ตัวสุดโหดที่ผมให้แล้วฟอร์มแบบว่า inconsistent ฟอร์มหัวตกอ่ะ มีไอ้น่าจะมีไอ้ซาวิโอฟาวิโออะไรของที่มันอยู่ภูมาสอะไรนั่นน่ะ โอเค ทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับการจัดอันดับนักเตะ Player of the Week ก็สัปดาห์นี้เอาจริงไม่ค่อยน่าเปิดไหมก็น่าเปิดอยู่แหละตัวใช้งานได้มันดีเอานี้ผมอยากได้เลวานกับไออิวดิสอะไรนี่นะ ส่วนแพ็คม่วงก็รอหน่อยนะ เดี๋ยวมาแน่ แต่ว่าแพ็คม่วงเอาจริงผมก็ดูส่องมานิดหน่อยแล้วล่ะ มีตัวเก่งๆอยู่ไม่กี่ตัวจริงๆนะ ก็โอเค เหมือนเดิมนะทุกคนที่ผมจัดอันดับไปทั้งหมดไม่ต้องเชื่อผมนะ ได้ตัวไหนก็ไปลองเล่นกันเองดูก่อน เพราะว่าแต่ละคนก็มีนักเตะที่ถนัดเข้ามือไม่เข้ามือไงไม่เหมือนกันนะ ก็โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กด subscribe ผมนะครับ วันนี้ไว้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ